ขายของเก่าทำยังไงให้รวยวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์จากการที่เราเคยทำบัญชีให้กับเจ้าของบริษัท ที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายของเก่าค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นเจ้าของบริษัท เขาเคยไปรับซื้อของเก่าเช่นเศษเหล็ก เศษยาง เศษพลาสติก จากโรงงานหนึ่งไปขายอีกโรงงานหนึ่ง แต่ก่อนเวลาไปคุยงานใหญ่ๆ ไม่ค่อยมีใครเชื่อถือ จึงตัดสินใจจดทะเบียนบริษัท เมื่อจดทะเบียนบริษัทแล้วเครดิตก็ดีขึ้น สามารถเปิดบิลในนามบริษัท เปิดใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าได้ค่ะ การจดทะเบียนบริษัทจึงทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตและยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ข้อดีของการจดทะเบียนบริษัทคือ เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือและยังสามารถประหยัดภาษีได้มากกว่า เพราะเปลี่ยนจากการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา มาเป็นการหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงค่ะ สามารถขยายกิจการ เพราะมีเครดิตในการทำสินเชื่อเพื่อการลงทุนในกิจการค่ะ แต่ข้อเสียในการจดทะเบียนบริษัทก็มีเหมือนกันนะคะ ในบางธุรกิจ ไว้คราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ